สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกๆคน ลดราคาเบาๆนะคะ ราคาแบบว่า เบาสบายนะคะสำหรับทุกคนเข้ากับยุคโควิดด้วยนะคะ ราคานี้ Honda City นะคะรถปี 97 นะคะ ราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ แอร์เย็นค่ะ ภาษีขาดนะคะ ก็ต่อได้ปกตินะคะ ใช้ระบบน้ำมันนะคะ น้ำมันล้วนเนาะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เป็นภายในนะคะ คอนโซลหน้ายังโอเคอยู่นะคะ ไม่แตกไม่หักนะคะ การใช้งานปกตินะคะ มีเล่มมีชุดโอนครบๆ ดูรถได้ที่ซับยี่หร่าอำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีนะคะ เบอร์โทรเจ้าของก็ใส่ไว้ใต้คลิปเช่นเคย สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถ สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ เราใส่เบอร์โทรไว้ให้คุณแล้ว คุณสามารถโทรคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ ไม่ต้องผ่านนายหน้าไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะ คลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ